อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยบ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วเด้ อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยบ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วเด้ กระจก อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยบ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วเด้
น้องข่อยออนซ่อนเจนใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วล่าสุดพ่อกานต์ชัยบ่ทนให้ผาน
ครับ
ออกมาแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆของน้องหมิวชลธิชา สาวน้อยลำเพลินโชว์เกิดอะไรขึ้นอ่ะสืบเนื่องมาจากนี้เลยพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเพิ่นได้มีการลงคลิปวิดีโอสั้นๆอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงแหม
อืม อืม
เป็นท่าที่น้องหมิวชลธิชาเนี่ยแหละกำลังซ้อมเต้นอยู่บนเวทีกับพี่ๆแม่นบ่
ครับ
บาทที่นี่เป็นจังไหนพี่ผาน
อืม
หลายๆคนป้าถึงโถเห็นท่าเต้นของน้องให้ผาน
อืม
บ่ธรรมดาหลังจากที่มาขึ้นกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นเถาะ
ครับ
พี่ๆทำได้หนูก็ทำได้เหมือนกันเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วสำหรับหมิวชลธิชา พ่อกานต์ชัยเห็นเท่านั้นหรอกให้ผาน
อืม
อดบ่ล้นทนบ่ไหวแช่ไปแล้วตอนนี้แช่ไปหน้าเฟซเจ้าของแล้วธนดลเครือโสม FC แฟนคลับโอ้ยข่อยออนซ่อนเขาไปอ่านคอมเมนต์พยาผาน
ว่า
นี่ละลูกสาวคนที่สองของพ่อกานต์ชัยว่าสันว่าสันเป็นตาออนซ่อนบ่
อืม สวยน่ารัก
สวยน่ารัก
เก่งเกินตัว พูดน้อยๆพี่น้อง
เลยล่ะ
เพิ่งมาอยู่
เพิ่งมาอยู่
อืม
แม่นบ่แต่การปรับตัวของน้องเนาะ
แม่น อืม
บวกกับบุคลิกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนบวกกับสายตาซื่อๆหลายๆคนบอกว่าดูแววตาของน้องซื่อๆบ่มีผิดบ่มีภัยจังซี่แหม FC แฟนคลับก็เลยฮักก็เลยหอมหลายพยาผาน
อืม ครับ
ก็ดีอกดีใจนำพ่อกานต์ชัยได้ลูกสาวอีกผู้หนึ่งติพยาผาน
แม่น
แม่นบ่ไปอยู่กับสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เด้บาดที่นี่ต้องเบิ่งแย่งลูกเต้าทั้งสองวงแม่นบ่พ่อกานต์ชัย
ครับ อืม
เห็นเพิ่นว่าวงหนึ่งก็สิมาคือเก่าคิดฮอดลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
วงสองก็ถิ่มบ่ได้ไปทั้งสองวงพอไปทั้งสองวงแม่นบ่
แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วอีหลีสำหรับน้องหมิวชลธิชาเป็นจังไดหลังจากเปิดช่องแดงพยาผาน
อืม ครับ
YouTube ออกมาไม่กี่วันยังไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยซ้ำตอนนี้ผู้ติดตาม
เป็นจั่งใด
9,000 กว่าเกือบหมื่นแล้วพยาผานเป็นตะอ่อนซ่อนบ่
ป๊า ด เออ ออนซอนอยู่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ตั้งแต่กี้ Mungkorn Esarn ใส่เวลาอยู่จักเดือนพยาผาน
เป็นเดือน
หลายเดือนหลายเดือน
มันก็เว้ายาก
<laughs> หลายเดือนแม่นบ่
เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นพึบๆๆเอาโลดเดือนหนึ่งเป็น20,000ก็มี เออ
เวลาขึ้นก็ขึ้นจนน่าตกใจ
แม่น
เวลาเงียบก็เงียบไปซื่อๆ
เงียบจนหน้า
แม่นบ่เงียบจนน่าตกใจคือกัน
ขนหัวลุก <laughs> เอา
<laughs> เอา
สำหรับน้องหมิวชลธิชาเนาะพี่น้องเนาะเสือเลยบัดที่นี่
ว่าจังได
ช่องพ่อกานต์ชัยต่อไปนี้นอกจากลูกสาวใหญ่อุ๋งอิงแล้ว คลิปน้องหมิวชลธิชา
ลูกสาวน้อย
กสิบ่แพ้กันคือกัน หมายถึงว่าสิลงคลิปแบบรัวๆอีกอย่างหนึ่งยายไล่เล่าไปเป็นผู้จัดการอยู่พ้นวงสอง หลักๆก็จะถ่ายนี่แหละศิลปินแล้วก็วงเป็นหลักเนาะพี่น้องก็ถือว่าโปรโมทกันแต่ว่าก็เห็นไปเบิ่งท่าเต้นแล้ว
เป็นจังได
อ่อนซ้อน
อ่อนซ้อน
แล้วคล่องแคล่ว แล้วเต้นคือจั่งแบบว่าเป็นแดนเซอร์มืออาชีพเลยจั่งซี้ คือจั่งซ้อมมาโดนแล้วจั่งซี้นะ
เอา เห็นบ่ ขนาดพระเอกผู้นำทีมงานเพิ่นก็ยังยอง เพิ่นก็ยังชมเด้ สำหรับแดนเซอร์สาวน้อยสองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า ป๊าด ถึงโถอ่อนซ้อนจั่งซี้แหม พระเอกว่าศิวดลออกมาโพสต์อยู่ แต่ละคนนี่ โอ้โห พ่อขอชื่นชมว่าซั่น เอา ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเจนใหม่ หมิว ชลธิชา สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฤดูกาลหน้าพะผาน บนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ต้องจับตาดีๆ สำหรับเจนใหม่คนนี้ หมิว ชลธิชา พี่น้อง ตอนนี้พะผาน ผู้นั้นก็ใส่ชุดเพชร ผู้นี้ก็มีชุดเพชรแม่นบ่หลายๆ
ครับ
คนกำลังเว้าฮอดเว้าถึงหลายชุดเพชร เพราะว่าอีหยังก่อนหน้านี้วันสองวันสาวน้อยเพิ่นมีถ่ายโปสเตอร์ แม่นบ่ ใส่ชุดเพชร ผู้นั้นก็มี ผู้นี้ก็มี ล่าสุดพี่น้องอ่อนซ้อนพ่อฮักทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะพะผาน ส่งมอบชุดให้กับลูกสาวหลาแล้ว ขอบคุณชุดเพชรจากพ่อฮักร้อยเอ็ด พี่ฟ้าใสส่งต่อให้น้องหมิว ขอบคุณเด้อจ้า ว่าซั่น
ครับ
เป็นจั่งใด
โอ้ย อ่อนซ้อนนี่แหละ ความมีน้ำจิตน้ำใจ
ตั้งแต่กี้แม่นพ่อฮัก กทม. ติพะผาน จองโต๊ะงานมีตติ้งสองโต๊ะแล้วเด้พะผาน มีตติ้งแรกก็จอง มีตติ้งที่สองนี่วันที่ 19 ก็จองมาแล้ว แม่นบ่ แล้วมาลัยก็เข้ารัวๆ
ข้อยว่าเป็นเรื่องดีเด้
เรื่องดี
องค์กรสาวน้อยนี่ เออ แต่แต่กี้เห็นบ่ พี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
เวลามีพี่หรือว่าผู้ใดมาขึ้นวงใหม่ๆ ถ้าบ่มีชุดจั่งซี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นคนแบ่งปันให้
เออ เว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งแบ่งปันให้มื้อนั้นเนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำเสียงวิหคแหม หลายๆ คนสังเกตว่าชุดที่น้องหมิวใส่นี่เป็นชุดของพี่อุ๋งอิ๋ง ที่พี่อุ๋งอิ๋งเคยไปออกรายการอีหยังนี่ละทางทีวี รายการหนึ่งน่ะล่ะ พะผาน จำบ่ได้ว่าเป็นรายการอีหยัง หลายๆ คนก็เลยว่า เออ ใช่ชุดของพี่อุ๋งอิ๋งไหม จั่งซี้แหม อันนี้คือความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยสอง ก็ถือว่าเป็นลูกพ่อลูกแม่เดียวกันนั่นล่ะ แม่นบ่ ภายใต้ผู้บริหารชุดเดียวกัน ทีมเดียวกัน แม่นบ่ นี่ล่ะ
คือจั่งผู้จัดการเห็นบ่ ผู้จัดการเพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นแบบอย่างอยู่ ก็มีการส่งต่อชุดเพชรให้กับลูกๆ ผู้ที่บ่มีจั่งซี้แหม
แม่นชุดนี้บ่พ่อใหญ่ผาน
ชุดนี้ล่ะ
สีชมพูนี่บ่
แม่น สีชมพูนี่
ประกายเพชรน้องหมิวนี่แหม โอ้ หลายชุดตัวนี้พ่อใหญ่ผาน สีม่วงก็มี สีชมพูก็มี นี่ละวัยกำลังสดใสน่ารัก พ่อใหญ่คำผาน 13 14 นี่ใส่อีหยังก็เป็นตาฮักเป็นตาแยง
เป็นหยังจั่งว่าไอ้นี่พี่น้อง เป็นหยังจั่งว่ามีน้ำจิตน้ำใจ เพราะว่าศิลปินที่มาอยู่กับวงใหม่ๆ ชุดต้องซื้อเองเด้ ต้องซื้อเอง ถ้าบ่มี FC แฟนคลับก็คือต้องซื้อเอง แล้วชุดหนึ่งก็หลายพัน
หลายบาทเด้
หลายพัน ชุดผู้หญิงก็จะถูกกว่าชุดผู้ชายหน่อย ชุดผู้ชายนี่ รายละเอียดมันหลาย ก็สิแพงขึ้นไป
ตอนนี้เฮาเริ่มต้นใหม่ก็เอาชุดหลักพันไปก่อน แต่ว่าสำหรับศิลปินแถวแนวหน้าแล้ว ผู้ที่เพิ่นมี FC แฟนคลับหลายแล้วว่าซั่นเถาะ โอ้ ชุดหนึ่งก็เกือบแสนพุ้นเด้พ่อใหญ่ผาน
โอ้ หลาย หลาย
แม่นบ่
แม่น
อ้าว ดีใจนำลูกนำเต้าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ความรักที่มีต่อกันจังซี้แหม ภายในองค์กร ภายในครอบครัวเดียวกัน คือจั่งน้องแก้มปนัดดาจังซี้ พ่อใหญ่ผานก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์คือกันเด้ FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักนี่ให้กำลังใจหลาย ในไลฟ์สดเห็นเพิ่นออกมาไลฟ์สดนำกัน น้องก็เข้าใจเข้าหาเด้ น้องหมิวชลธิชาจังซี้แหม เข้าหาพี่แก้มปนัดดาจังซี้แหม แก้มปนัดดาอยู่กับหมิวชลธิชา ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกกำลังใจที่มอบให้ในไลฟ์สดวันนี้กับหมิววันใหม่และหนูนะคะ เพิ่นว่า พี่แก้มว่า ขอบคุณพ่อไอดินเลี้ยงหมูกระทะลูกๆ ขอบคุณพ่อฮักพ่อเจ้ย ขอบคุณพ่อสุรพิน ขอบคุณเจ๊เด่นบอก ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อฮักภูเก็ต ขอบคุณ โอ้ย ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก พ่อใหญ่ผาน ขอบคุณพ่อตุ๊ตู่
ลุงปอ นี่ลุงปอ
แม่นบอกพ่อใหญ่ผาน
ขอบคุณลุงปอ
อ๋อ โอ้ เจ้าคืออ่านได้พ่อใหญ่ผาน ขอบคุณพ่อประกิต ขอบคุณพ่อพีวาย เซเว่นติ แม่นบ่
ขอบคุณ
โอ้ย มีแต่ภาษาอังกฤษ
น่าสิเป็นไป ขอบคุณพ่อไปเซเว่น
แม่นบ่
ขอบคุณพ่อสิริ
อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัย มีแต่ภาษาอังกฤษพี่น้อง
สิริหรือสีนี่ พ่อสี
อ้าว จังซั่นนะพี่น้องเนาะ
แล้วกับคุณพ่อตุ๊ตู่นำ นี่ล่ะ รอจับตาพี่น้องหมิวชลธิชา กับเปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ ข้อยเชื่อว่ามาลัยบ่ธรรมดา เชื่อบ่
เบิ่งจากแววตา เบิ่งจากท่าทางของน้องเนาะพี่น้องเนาะ คือมีความตั้งใจจังซี้แหม มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น บวกกับความจังใดล่ะ หลายๆ คนเห็นเรื่องราวของน้องเนาะ ถือว่าลำบากมาจังซี้ล่ะ FC แฟนคลับก็เลยให้ความฮักความเมตตาให้ผ่าน
ครับ
เบิ่งจากสีหน้าแววตาของน้องคือว่า โอ้ ตั้งใจเต็มที่ว่าซั่นเถาะตั้งใจฝึกตั้งใจซ้อมนะพี่น้องเนาะ
แม่น ลำบากก็ดี
ฮะ
มีก็ดี
ลำบากมันบ่ดีดอกพ่อใหญ่ผาน มันสิดีไปได้จังใด
ลำบากก็อย่าสว่าบ่ดี ถ้ามองในมุมบวก ถือว่าเป็นภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกัน
จังซั่น
เวลาเจอกับปัญหาใด เรื่องแค่นั้นก็สิกลายเป็นเรื่องขี้ปะติวไปเลย เพราะว่าเราเจอมาเยอะแล้ว เราเจอมาหนัก ลำบาก ลำบากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว ส่ำลำบากส่ำนี้ยังสิเฮ็ดบ่ได้ อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นี่ล่ะเชื่อว่าสิเห็นความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวน้องหมิวอย่างแน่นอน คือจั่งหลายๆ คนที่เป็นไอดอลหรือรุ่นพี่ที่ว่ากันว่าเข้าวงการมาก่อน ความเป็นอยู่ดีขึ้นแน่นอน เชื่อเลย อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ก็ขอให้น้องหมิวประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่น้องฝันเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ